ทำไมเกาหลีใต้ถึงออกนโยบายลดอายุเด็กป.1 จาก 6 ขวบ เหลือแค่ 5 ขวบ ปี 2025 เป็นต้นไปครับที่เด็กเกาหลีใต้ทุกคนสามารถเริ่มเรียนชั้นป.1 ได้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้เน้นย้ำกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่าให้หาทางลดอายุการเริ่มเรียนภาคบังคับลงให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยทางด้านพ็อกยุนเอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเกาหลีใต้ท่านก็ได้ออกมาแถลงว่าตามนโยบายของรัฐบาล ที่จะมีการปฏิรูประบบการศึกษาของเกาหลีใต้ให้เกิดความเท่าเทียมและลดความเหลื่อมล้ำลง โดยหนึ่งในนั้นที่เรากำลังจะทำและอยู่ในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาโรงเรียนและผู้ปกครองก็คือการลดอายุเด็กนักเรียนที่จะเข้าเรียนชั้นป.1 จาก 6 ขวบเหลือแค่ 5 ขวบ สำหรับระบบการศึกษาของเกาหลีใต้เป็นระบบที่นิยมใช้อยู่ในเอเชียก็คือระบบ 6 3 3 4 นั่นก็คือประถม 6 6 ปี มัธยมต้น 3 ปี มัธยมปลาย 3 ปี และมหาวิทยาลัยอีก 4 ปี โดยการศึกษาภาคบังคับในเกาหลีใต้ คือนับ 9 ปี นับจากป.1 ไปจนถึงม.3 ครับ ซึ่งในส่วนนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้เขายืนยันว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเหตุผลที่ต้องลดอายุการเข้าเรียนป.1 ลง 1 ปีสำหรับเด็กประถมก็เพื่อลดจำนวนปีที่เด็กจะต้องอยู่ในศูนย์เด็กเล็กหรือโรงเรียนอนุบาลลงครับอันเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครองได้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำในเด็กเล็กที่เรียนอยู่ในศูนย์เด็กเล็กกับเด็กที่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนอนุบาลชั้นดีอีกด้วยครับ และเมื่อเด็กเริ่มเรียนเร็วขึ้นอายุเมื่อจบการศึกษาและเข้าสู่ตลาดแรงงาน ก็จะเร็วขึ้นเป็นการเพิ่มการสร้างกำลังแรงงานที่จำเป็นในการพัฒนาประเทศได้อีกทางหนึ่ง นอกจากนโยบายลดอายุเด็กป.1 แล้ว เกาหลีใต้ยังส่งเสริมโรงเรียนสำหรับคนพิการให้เพิ่มขึ้น มีการสร้างโรงเรียนตามความหลากหลาย ของวัฒนธรรมขึ้นมาครับ มีการจัดตั้งโรงเรียนสำหรับลูกหลานของผู้แปรพักตร์ชาวเกาหลีเหนือโดยเฉพาะด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างโรงเรียนที่มีชื่อว่า The Master ที่เป็นโรงเรียนสำหรับพัฒนาบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลจำนวน 1 ล้านคนให้ได้ภายในปี 2027 อีกด้วย ปัญหาความเหลื่อมล้ำและการแข่งขันอย่างไม่เป็นธรรมในวงการศึกษาของเกาหลีใต้ก็ดูจะไม่แตกต่างจากประเทศอื่นๆในเอเชียครับที่ระบบการศึกษายังคงเน้นระบบการสอบอยู่ แต่ยังโชคดีที่ผู้บริหารระดับสูงของประเทศเขามองเห็นและให้ความสำคัญกับปัญหานี้พร้อมที่จะรีบลงมือแก้ไขอย่างจริงจัง เกาหลีใต้เดินมาไกลได้ก็เพราะการพัฒนาคนผ่านการศึกษานี่แหละครับเขาจึงเลือกทุ่มตรงนี้อย่างถึงที่สุดเพราะมันเป็นคำตอบเดียวที่จะทำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ